เนื่องด้วยเศรษฐกิจไทยค่ะมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักธุรกิจชาวต่างชาติหันมาลงทุนในประเทศไทยจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายที่ดินค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินของชาวต่างชาติ และวันนี้ค่ะเราจะมาค้นหาทุกประเด็นทุกข้อสงสัยในเรื่องนี้กันค่ะ และตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับเจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครค่ะคุณมานัส ฉั่วสวัสดิ์ค่ะที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการถือกรรมสิทธิ์ที่ดินของชาวต่างชาตินั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณมานัสค่ะต้องขอเรียนถามก่อนเลยค่ะสำหรับชาวต่างชาตินะคะที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยหรือว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ยเขาสามารถซื้อขายที่ดินได้ไหมคะ
ครับก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคนต่างด้าวเนี่ยนะครับ จะถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้ก็ต้องเป็นประเทศที่มีสนธิสัญญากับประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ทำสนธิสัญญากับประเทศใดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วคนต่างชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะถือครองที่ดินในเมืองไทยได้ อย่างไรก็ดีเนี่ยเมื่อปี 2542 เนี่ยก็ได้มีการแก้ไขกฎหมายเนี่ยให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าถ้านักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยมาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยนำเงินมาลงทุนไม่น้อยกว่า 40 ล้านบาทนะครับ ก็สามารถที่จะมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้ แต่ถูกจำกัดเนื้อที่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยไม่เกิน 1 ไร่นะครับ แล้วกระบวนการขั้นตอนก็จะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เงื่อนไขที่คนต่างด้าวนั้นจะสามารถถือครองที่ดินสำหรับธุรกิจที่มาลงทุนนั้นนะจะต้องเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็อาจจะต้องได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ ประการที่สำคัญก็คือว่าไอ้การที่เอาเงินมาลงทุนนั้นนะจะต้องดำรงทุนเอาไว้ในเมืองไทยเนี่ยอย่างน้อย 3 ปี นะครับ อย่างน้อย 3 ปีเราถึงจะอนุญาตให้มีที่ดินได้ อย่างไรก็ดีที่ดินที่จะได้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองนั้น ก็จะให้ในเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา แล้วก็ในเขตเทศบาล หรือแม้แต่กระทั่งในเขตที่ผังเมืองกำหนดเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะให้ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ได้นะครับ
แล้วอย่างในกรณีที่ชาวต่างชาติค่ะสมรสกับคนไทยเขาสามารถซื้อขายกรรมสิทธิ์ได้ไหมคะ
ครับอย่างที่บอกแต่ตอนต้นนะครับว่าคนต่างด้าวนั้นไม่สามารถที่จะถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้เว้นแต่ว่าจะเป็นผู้ที่มาลงทุนประกอบธุรกิจการที่มาสมรสกับคนไทยนั้นน่ะไม่ได้เป็นเหตุให้สามารถซื้อที่ดินได้นะครับถ้าเดิมซื้อไม่ได้ถึงมาสมรสก็ซื้อไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
แล้วอย่างเกณฑ์ต่างๆนะคะ ของกรรมสิทธิ์ของชาวต่างชาติเขามีรูปแบบอย่างไรบ้างคะ
ที่คนต่างด้าวที่เข้ามาถือครองที่ดินในเมืองไทยเนี่ยนะครับ โดยหลักแล้วเขาเอาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองไม่ได้แต่เขาก็จะเลี่ยงไปในเชิงของการไปจดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคลเป็นบริษัทจำกัดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดและคนต่างด้าวนั้นก็มาเป็นผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่ามาเป็นกรรมการบริหารของนิติบุคคลนั้นๆอย่างไรก็ดีเนี่ยหนึ่งแม้ว่ากฎหมายจะเปิดช่องไว้ว่าคนต่างด้าวสามารถเข้ามาถือหุ้นได้หรือว่าประกอบกิจการนิบริษัทได้เนี่ยกฎหมายก็ยังกำหนด เป็นเงื่อนไขไว้เหมือนกันว่า อย่างเช่นบริษัทจำกัดนี่นะครับคนต่างด้าวจะต้องมีหุ้นไม่เกิน 49% นะครับถ้าเกินกว่า 49% เนี่ยเราจะถือว่าเป็นนิติบุคคลต่างด้าวทันทีซึ่งจะไม่สามารถถือครองที่ดินได้นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้
สำหรับวันนี้ค่ะหลายๆท่านก็คงจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการถือครองกรรมสิทธิ์ของชาวต่างชาติกันแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายหรือสิทธิต่างๆค่ะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการสายด่วนรัฐสภาได้ตามช่องทางต่างๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณมานัส ฉั่วสวัสดิ์มากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ